ค่ะวันนี้ข่าวเอเซียนะคะก็ได้มีเกียรติ มาร้านคุณหมอนะคะคุณหมอสาวแสนสวยแล้วหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสองท่านแนะนำชื่อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวรณีรักสมุนไพรหรือว่าวรณีนวดเพื่อสุขภาพนะคะ ขอบคุณที่ข่าวมาเยี่ยมเยียนเราวันนี้เรามีสินค้าหลากหลายนะคะ อยู่ที่เซียรังสิตนะคะ สินค้าเราก็จะมีหลากหลายจะพวก เป็นสินค้าพื้นบ้านเรา ซึ่งผู้ผลิตพบผู้ใช้นะคะนี่คือ ค่ะ นะคะ
ค่ะ
นี่คือวันนี้ลูกไร่ แล้วก็ผู้ ประกอบการ วันนี้เราก็มารวมกัน
ค่ะ
นะคะมาพบกัน
แนะนำชื่อเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้นชัยพัฒน์นะครับ เป็นประธานกลุ่มไร่ตะวัน แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทมหารุ่ย1989 ทำส่งเสริมปลูกพืชเศรษฐกิจและพืชสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
เราผลิตนะครับ ปลูกพืชสมุนไพรไร้สารเคมีส่งให้กับพี่วรณีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับงั้นพบกับพืชสมุนไพรได้ที่นี่นะฮะเรามีมากกว่า
ค่ะ
30 ชนิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณพี่ผู้หญิงชื่ออะไรคะคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวยอีกท่านหนึ่ง
ชื่อพนัสกรตุลานนท์ชื่อเล่นใบย่านะคะใบย่าก็ทำเรื่องของการตลาดส่งเสริมช่วยเกษตรกรนะคะ เพราะเราทำสินค้าของไทยเนี่ยค่ะทั้งผลิตแล้วก็จำหน่ายในไทยแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็กระจายไปทั้งยุโรปและอเมริกาค่ะ
ค่ะถ้าสนใจแล้วเบอร์โทรติดต่อคุณหมอนีใช่ไหมคะ
ค่ะ 0863958340 นะคะ ค่ะถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อได้นะคะ อยู่ประจำที่เซียรังสิตเปิดตั้งแต่8 โมงเปิดตั้งแต่10 โมงนะคะถึง3 ทุ่มทุกวันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพร้านของคุณหมอคนสวยของเรานะคะนี่ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นร้านของคุณหมอนีนะคะ นี่ค่ะ ค่ะก็มานะคะแวะเวียนกันเข้ามานะคะเป็น คุณวรณีนวดแผนไทยโบราณนะคะ ท่านคุณหมอก็ใจดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ข่าวเอเซียก็ได้มาทำ ข่าวให้กับท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาติดตามข่าวเอเซีย ทำข่าวให้กับคุณหมอ แสนสวยวรณีสปานะคะ วันนี้ข่าวเอเซียก็ได้ มีเกียรติ ได้มาทำข่าวให้กับ คุณหมอวรณีคนสวยของเรานะคะยังไงก็มาได้นะคะมากันเยอะๆเลยนะคะ สมุนไพรของท่านนะคะรักษาสุขภาพจริงๆค่ะก็ยังไงก็มา ที่เซียรังสิตกันนะคะบรรยากาศ ร้านคุณหมอวรณีมีสินค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสินค้า มีจำหน่ายนะคะยังไงก็มากันเยอะๆนะคะมากันเยอะๆนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะร้านคุณหมอวรณี เป็นสินค้าโอท็อป พื้นบ้านชาว ล้านนานะคำเมือง นะคะก็ขอบคุณที่ คุณหมอวรณีนะคะให้ข่าวเอเซียมาทำข่าวให้นะคะในสินค้าของท่านนะคะ มีทุกลูก ต้นไม้รูปแบบสวยงามนะคะ โอเคนะคะ ทางข่าวเอเซียของเราก็ได้มา สัมภาษณ์คุณหมอวรณีนวดสมุนไพรนะคะ ยังไงก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะขอบคุณ จริงๆนะคะ วันนี้ได้ มาทำข่าวให้กับคุณหมอวรณี ที่ท่านเป็นคุณหมอวรณีรักษาสมุนไพรนะคะเบอร์โทรนะคะนี่ค่ะเบอร์โทรนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ หมอสุขภาพ โอเคค่ะก็ยังไง ก็ขอบคุณ ลูกค้าที่มาอุดหนุน ร้านคุณหมอวรณีด้วยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เราก็จะมีพนักงานสาวแสนสวยรอรับ บริการนวดให้กับ ลูกค้าของเรานะคะ นี่ก็ค่ะนะคะ สินค้าจะมีหลายแบบนะคะติดต่อมาได้นะคะ โอเคนะคะ